Bitcoin เนี่ยกำลังเริ่มตกอีกรอบแล้วเนาะก็เป็นอะไรที่เราคุยกันไว้แล้วว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะตกมาอีกรอบได้ ซึ่งแนวรับของ Bitcoin เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่น ถูกไหมครับ แต่ในคลิปนี้นะเรามาลองดูกันว่าไอการที่มันตกมาอย่างนี้เนี่ยมันแย่ขนาดนั้นไหม ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับสำหรับคนที่สมัคร Bitget แล้วก็หันมาเทรดกับ Bitget เนาะคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้สมัครผ่าน cryptopop ได้เลยนะครับ คุณจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็นการเทรด future หรือว่า spot ตลอดชีวิต และคุณจะยังได้เข้าห้องลับ Open Chat ด้วยนะครับ ในห้องลับ Open Chat เนี่ยนะครับผมได้มีการบอกคนในกลุ่มสมาชิกไปนะว่า Bitcoin มีการปิดแท่งเทียนนะครับต่ำกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ผมจะเปิด short ทันทีนะครับแล้วก็ปิด long เนาะก็ล่าสุดเนี่ยปิด long แล้วก็เปิด short ไปนะครับทำให้ผมได้กำไรมาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน จุด ก็ค่อนข้างเป็นที่พอใจนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะเข้ากลุ่มห้องลับ Open Chat เนาะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับเข้ามาได้ แต่ว่าก่อนที่คุณจะได้รับการอนุมัติเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องมี ยู ไอ ดี จาก Bitget ก่อนนะ คุณสมัคร Bitget เสร็จเรียบร้อย คุณมีการเทรดจริงปุ๊บ คุณค่อยนำ ยู ไอ ดี เนี่ยนะครับมากรอกในห้อง Open Chat นี้นะครับ หลังจากที่ผมตรวจสอบปุ๊บ ผมก็จะกดอนุมัติให้คุณเข้าห้องมาได้นะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นการหันมาสมัครกับ Bitget และเทรดกับ Bitget จริงๆนะ ถ้าแค่สมัครเพื่อที่จะเข้าห้องเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าการที่ Bitcoin ตกมาอย่างนี้เนี่ยมันน่ากลัวขนาดนั้นหรือยังนะครับ คืออันนี้เนี่ยผมเคยพูดไปในหลายคลิปที่แล้วนะประมาณ สองสาม คลิปที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนย้อนดูหรือว่าใครเคยดูช่อง cryptopop มาก่อนเนี่ยก็จะรู้นะว่าผมเคยพูดไปนะว่าการที่ Bitcoin เนี่ยตกลงมาชนแนวรับตรงเนี้ยนะครับ แปดหมื่น เนาะเป็นอะไรที่เคยบอกกันไปแล้วว่า Bitcoin ตรงเนี้ยมีแนวรับนะ ถ้าจะช้อนช้อนได้ถูกไหมครับแต่ผมเคยบอกไปเหมือนกันเนาะว่าการที่ Bitcoin เนี่ยเด้งขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเด้งในแท่งต่อไปเลยนะ สิ่งที่มันอาจจะทำเนี่ยมันอาจจะเหมือนรอบก่อนก็ได้นะครับรอบก่อนเนี่ยตอนที่ Bitcoin มีการหลุดเส้นสีส้มตรงนี้ลงมาใช่ไหมครับเป็นสัญญาณว่าโอเค เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ขาลงนะ แต่การตกลงมาของมันเนี่ยมักจะชน low เก่าก่อน แล้วดีดขึ้นไปชนเส้นสีส้มถูกไหมครับแน่นอนว่าทุกคนจะเห็นเนาะว่าโอเค ตอนนี้ตกลงมาชนปุ๊บดีดเลยนะครับมันทำให้ทุกคนคิดว่าโอเคจะดีดแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยภายในอาทิตย์นั้นแหละ มันก็กลับลงมาอีกรอบนะครับเห็นไหมกลับลงมาทำ low ที่ต่ำกว่า low เก่าอีก แล้วอีกต่อมานะครับก็กลับลงมาอีกนะครับคือการที่ Bitcoin เนี่ยลงมาชนแนวรับแล้วดีดเนี่ยนะครับมันไม่ได้บอกว่า ชนปุ๊บจะดีดเลยนะไปชนเส้นสีส้มเลย แต่มันอาจจะต้องขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมา sideway อยู่แถวเนี่ยชนแนวรับ สองสาม รอบแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือถ้าเกิดว่าคุณยังเชื่อมั่นว่า Bitcoin เนี่ยจะยังเล่น pattern เหมือนประวัติศาสตร์ก่อนๆนะนะก่อนที่จะตกเนี่ย Bitcoin จะต้องขึ้นไปชนเส้นสีส้มก่อนแล้วค่อยตกถูกไหมถ้าคุณยังเชื่อมั่นอย่างนั้น เวลา Bitcoin ตกลงมาอยู่ในโซนสีเหลืองตรงนี้ คือราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่น เนี่ยนะครับถ้า Bitcoin มีการตกลงมา แปลว่าโซนนี้เนี่ยคือโซนที่น่าช้อนที่สุดเพื่อที่จะไปขายตอนชนเส้นสีส้มประมาณ หนึ่งแสน สองพันสองร้อย นะครับ อันนี้ถ้าเกิดถามผมตามตรงนะว่าการที่ Bitcoin ตกแบบนี้เนี่ยน่ากลัวไหม แน่นอนว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะครับ หมายถึงว่า โอเค มันอาจจะตกลงมาเพื่อ test แนวรับตรงเนี้ยอีกสัก สองสาม รอบแล้วค่อยขึ้นจริงในอนาคต หรืออาจจะตกแค่รอบเดียวตรงนี้ก็ได้ อันนี้อาจจะย่ออีกรอบนึงแล้วขึ้นไปเลยก็ได้ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่ผมสามารถบอกคุณได้นะคือจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าช้อนถ้า Bitcoin ทำเหมือนประวัติศาสตร์ แต่ถ้ารอบนี้ Bitcoin ไม่ทำเหมือนประวัติศาสตร์ Bitcoin จะต้องมีการตกมาแล้วปิดแท่งต่ำกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ย แปลว่าอันนี้เนี่ย Bitcoin confirm ขาลงแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องยอมขาดทุนจริงๆ แล้วก็ short Bitcoin ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า Bitcoin เนี่ยอยู่ดีๆมันกลับขึ้นไปยืนเหนือ เก้าหมื่นห้าร้อย เนี่ยโอเคก็ต้องยอมรับก็คืออาจจะปิด short แล้วก็หันไป long อีกรอบหนึ่งแล้วกลายเป็น long ไปจนถึงเส้นสีส้มนะครับ ถ้าเกิดมาดูอุปกรณ์ตัวอื่นประกอบไปด้วยนะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็มีการชนแนวรับแล้วก็เด้งนะครับ แต่ว่ามันอาจจะกลับลงมาชนอีกรอบหนึ่งนะ เหมือนจะกลับลงมานะครับ ส่วน Stochastic อาร์ เอส ไอ เนี่ยโอเคตัดขึ้นแล้วดีแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นการ confirm ว่าโอเคการตัดขึ้นครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ฉัน moon นะ เพราะมันยังแค่ตัดขึ้นเฉยๆนะครับ มันไม่ได้ขึ้นมายืนเหนือเส้นปะข้างล่าง มันยังไม่ได้ขึ้นมายืนเหนือเส้นปะตรงกลาง การตัดขึ้นตรงนี้เนี่ยอาจจะกลับมาตัดลงอีกรอบก็ได้ หรือ sideway ออกข้างไปเรื่อยๆ แล้วทำให้ราคาบิตคอยน์ตกลงไปเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ ส่วน Fear and Greed Index ของ Bitcoin เนี่ยนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เป็น Extreme Fear เนาะ คือคนกลัวกันก็จริง แต่ผมอยากจะย้ำอีกรอบนะ ว่าการที่ Fear and Greed Index ของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ มันยังไม่ได้เป็นการ confirm ว่าควรช้อนนะ ผมเคยบอกในคลิปไปแล้วถูกไหมว่าการที่คุณจะช้อนแบบหลับหูหลับตาช้อนได้เลยเนี่ย Fear and Greed Index ของ Bitcoin เนี่ยควรจะเหลือแค่หลักเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด แปด เก้า หรือว่าจะเป็น หก ก็ได้ ถ้าเกิดว่า Fear and Greed Index ของ Bitcoin เนี่ยอยู่แค่หลักเดียวเนี่ย จังหวะนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดคุณช้อนไปเนี่ย แล้วคุณหลับหูหลับตาทิ้งไว้สักปี สอง ปีเนี่ย กลับมาคุณจะกำไรเนาะ แต่ล่าสุดเนี่ยมันตกมามันยัง สอง หลักอยู่นะครับ มันยังประมาณ สิบสาม สิบสี่ เนาะ มันยังไม่ได้ไปถึงกับหลักเดียวนะครับ ก็ถ้าเกิดจะพูดตามตรงก็คือ Fear and Greed Index ตอนนี้เนี่ย คนกลัวไหมกลัวแหละ แต่ถามว่าตกมากกว่านี้ได้ไหม ก็ยังสามารถตกมากกว่านี้ได้นะครับดังนั้นสรุปเลยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าการที่ Bitcoin หลุด เก้าหมื่นห้าพัน มาในระยะสั้นเนี่ยนะครับ อาจจะส่งผลให้ Bitcoin มีการตกลงไปแนวรับอีกรอบหนึ่งมากกว่า ถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ และถ้าเกิดว่า Bitcoin ตกลงมาแล้วเนี่ย ผมก็คิดเหมือนกันว่ามีโอกาสที่จะเด้งเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมอาจจะผิดก็ได้ อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ